สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับน้องนัสนะคะ น้องนัสเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมแนะนำตัวก่อนเลยเป็นอันดับแรกเราเข้าร่วมโครงการอะไร ชื่ออะไรปัจจุบันทำงานอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าแนสนะคะนาสิตาดุลงพิสิทธิ์กุลค่ะ เพิ่งเรียนจบจากมหาลัย จบคณะครุศาสตร์นะคะ เอกภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะทำงานเป็นครู แล้วก็เป็น Management Trainee ของบริษัทเป็นไอด้วยค่ะ
อืมโอเคตอนนี้กำลังจะเข้าร่วมโครงการออแพร์ใช่ไหมคะกำลังจะไปเดินทางแล้ววันที่29นี้เนาะไปเข้าร่วมโครงการออแพร์ที่ไหนคะ
จะไปเข้าร่วมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่ออสตินนะคะรัฐเท็กซัสค่ะ
อืมดูแลน้องกี่คน
ดูแลน้องสองคนนะคะ ชื่อนาสกับนาลิชื่อคล้ายๆกันเลย
อืม เอา ชื่อคล้ายๆกันเลยคราวนี้นะคะเราจะเดินทางวันที่29นี้แล้วน้องตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นด้วยแล้วก็รู้สึกโหวงด้วย <laughs> เพราะแบบต้องไกลบ้าน
เร็วมากเนาะเร็วเร็วมากค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนนะคะน้องแนสเริ่มต้นสนใจโครงการออแพร์ได้ยังไงคะ
เร็วมากใช่เร็วมาก จริงๆต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นคือตัวเองอ่ะเป็นคนที่อยากไปประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วตั้งแต่แบบม.2 ม.3 ก็มีโอกาสได้แบบสมัครโครงการแลกเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ก็รู้สึกว่าในตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่พร้อม จนเรามาเรียนต่อครู แล้วก็รู้สึกอินกับการที่ได้อยู่กับเด็ก ก็เลยรู้สึกว่าโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่ค่อนข้างเปิดโอกาสให้คนที่เรียนครูได้เข้าร่วม แล้วบวกกับที่นัทเรียนครูภาษาอังกฤษ ซึ่งนัทจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
อืม
แล้วพอเรียนจบเหมือนหลังจากฝึกสอนนะก็รู้สึกว่าโอเค เรารู้แล้วว่าเราอินกับการอยู่กับเด็ก แต่เรากลับรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันยังไม่ค่อยแม่น แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเปิดโลกมากกว่านี้ เพื่อที่จะนำหลักสูตรหลาย ๆ ที่กลับมาพัฒนาที่ประเทศไทย ก็เลยรู้สึกว่าโครงการนี้มันดีที่ให้เราอะไปแลกเปลี่ยนในตอนที่เราเพิ่งจะจบจากมหาลัย มันเป็นเหมือนช่วงโอกาสเปิดโลกอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าโครงการนี้เหมาะกับตัวนัทเอง
อืมโอเคทำไมถึงเลือก engenius ก่อนเป็นอันดับแรกเลย
บอกได้ไหม
อืม
ทุน 50%
โอเค <laughs> เพราะทุนเลย
ใช่ใช่ อันนี้เห็นมาก่อน แล้วก็บวกกับดูในรีวิวใน YouTube แล้วก็อ้าว คนนี้ก็มาจาก engenius ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เป็นโครงการที่เรารู้สึกแล้วว่า safe ปลอดภัย
ค่ะ
น่าเชื่อถือ
ค่ะรายละเอียดโครงการพี่ๆเป็นยังไงบ้างคะให้การตอบรับดูแลดีไหม
นัทว่าพี่ๆของโครงการให้การตอบรับดีมากๆค่ะ ได้รับคำแนะนำและการตอบรับกลับมาอย่างดี แล้วก็ active ค่อนข้างดีเลยค่ะ
อืม ใช้เวลาทำเอกสารนานไหมคะ
โหนาน
อืมนานอยู่เรื่องเพราะว่าตอนนั้นเราติดเรื่องอะไรเรื่องการเก็บชั่วโมงด้วยไหมลูก
นานค่ะนาน ใช่ค่ะเก็บชั่วโมงแล้วก็ติดงานที่ทำอยู่ประจำด้วย
อืมปัจจุบันทำอยู่ที่ไหนนะคะเฟนไอใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ อยู่ตรงแถวแบริ่ง
อ่าโอเคค่ะต่อมาพอเราทำเอกสารเสร็จแล้วออนไลน์นานไหมคะกว่าจะได้ match กับ host family
นัดออนไลน์ไปอาทิตย์เดียว
แรงมากเร็วมากออนไลน์อาทิตย์เดียว
ใช่ออนไลน์อาทิตย์เดียว ใช่จำได้ออนไลน์อาทิตย์เดียว ก็ host ก็ทักมาเลย
อืมแล้วคุยกับบ้านนี้บ้านเดียวเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ มี host ที่ทักมาสองบ้านค่ะสองท่าน มีที่ออสตินอันนี้แล้วก็ที่แคลิฟอร์เนียที่หนึ่งด้วย
อืม
แต่ก็รู้สึกว่า กับ host ที่ออสตินอะเรารู้สึกว่าเราคุยแล้วเราจูนง่ายกว่าเอ้ยจริตความ match อะไรเงี้ยมันดูโอเคดูเข้ากับเรามากกว่า
อืมอืมอืมค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเอา host นี้แหละ
อืมโอเคแล้วคราวเนี้ยพอเราได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับ host family แบบจริงๆแล้วอ่ะไม่หลังก่อนที่จะดูรีวิวอะอะไรเป็น trick จากตัวหนูเองหรือว่าอะไรที่ทำให้เราพยายามทำให้ host family เขาตัดสินใจ match กับบ้านเราหรือว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ
หนูรู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือความจริงใจแล้วก็ด้วยความว่าเป็นคนไทยอะจะแบบยิ้มสดใสน่ารักอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า host จะค่อนข้างเอ็นดูในตอนแรกอะนะจำได้ว่าสัมภาษณ์กับ host mom ก่อนท่านแรกแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะตะกุกตะกักมากแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจริงใจเราฟรีเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราให้เกียรติเขามากๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยเอ็นดูแล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์กับ host dad นะแต่ host dad เนี่ยก็คือเขาเป็นนักธุรกิจก็จะแบบค่อนข้างเข้มหน่อยๆแต่หนูอะก็พูดไปแบบเจาะไปเลยว่าแบบเรามีประสบการณ์อะไรบ้างพูดจนเขาแบบว่าโอ้แบบประทับใจแล้วชอบมากแล้วก็โอเคเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาจะติดต่อกับ
อืม
host mom อีกทีนึงอะไรอย่างงี้
แล้วเขาก็ใช้เวลาตัดสินใจ match กับเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคหนูคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญไหมคะในการที่เราจะสื่อสารเล่าประสบการณ์ตัวเองเพื่อที่จะให้ host family ประทับใจแล้วก็เลือกเราอะไรเงี้ยค่ะ
หนูว่าภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวการที่ให้เราสามารถรับรู้การสื่อสารของทาง
อืม
host และทางเราได้ มันมีที่แบบในครั้งแรกอะที่นั้นพูดตะกุกตะกักนึกคำไม่ออกก็มีก็ทำให้รู้สึกว่ามันติดขัดแต่ทีเนี้ยพอกับ host dad อะก็คือเรารู้สึกว่าเราแบบเราปล่อยฟรีมากขึ้นไม่ค่อยตะกุกตะกักเนี้ยก็พูดไปตามในคลังคำศัพท์ที่เรามีอะค่ะแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะสื่อสารออกไปจริงๆอะมันก็เลยออกมาโอเค
ค่ะ อืม ค่ะ ต่อมามาถึงขั้นตอนสำคัญและด่านสุดท้ายและ last boss นะคะ last boss ก็คือสัมภาษณ์วีซ่าแล้วนะคะการสัมภาษณ์วีซ่าเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวนานไหมเครียดไหมเราคิดว่าอะไรทำให้เราถึงผ่านวีซ่าได้
เอาจริงๆนะเตรียมตัวจริงจังๆอะแค่วันเดียวคืนเดียวเลยก็คือวันที่มาหาพี่แป้งโกะที่แบบ
ค่ะ
engenius ในก่อนหน้านี้นะเป็นคนที่สื่อสารพอได้ภาษาอังกฤษพอได้ถ้าเราพูดไปเลยอะไรเงี้ยเพราะเรามีประสบการณ์เรารู้ว่าเราจะพูดอะไร
ค่ะ
ก็ถ้าพูดไปเลยมันก็น่าจะชิลมั้งแต่การว่าไม่ใช่เลยพอตอนที่มาลองสัมภาษณ์กับพี่แป้งโกะการว่าแบบเฮ้ยมันตะกุกตะกักมากมันแบบโอ้โหมันไม่เนียนมันไม่ได้สุดๆเลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แหละก็เลยคืนนั้นหลังจากที่สัมภาษณ์ลองสัมภาษณ์พี่แป้งโกะได้คำแนะนำไปอะค่ะก็กลับไปคุยกับตัวเองก็กลับไปเล่าให้เพื่อนฟังไปพูดกับเพื่อนจนรู้สึกว่าโอเคมั่นใจแล้วโอเคชิล
อืม อืม
แต่ trick ใช่ไหมคะ trick คือคำของพี่แป้งโกะแนทท่องอยู่ตลอดเลยตั้งแต่ยืนในแถวอะคือแนทพูดคำนั้นเลยแค่คำเดียวเราแค่เหมือนมาเล่าให้เขาฟังให้ใครคนนึงฟังเฉยๆว่าเราจะไปทำอะไรก็คือไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรเลยเราแค่เหมือนมาพูดให้ฟังว่าเราจะไปทำอะไรแล้วในหัวแนทคิดอยู่แล้วว่ายังไงแนทก็ผ่านเพราะว่าข้อมูลเราก็ชัดเจนแล้วเรามีเป้าหมายเรามีจุดประสงค์เรามีจุดมุ่งหมายที่จะกลับมาชัดเจนทุกอย่างแล้วที่เหลือเราแค่พูดให้เขาฟังเฉยๆด้วยพูดด้วยความจริงใจด้วยความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขารู้สึกว่าโอเคคนนี้ปลอดภัยนะ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
ใช่แค่นั้นเลย
ได้แล้วตอนที่เราได้รับคำถามเขาถามเรากี่คำถามคะ
เขาถามประมาณ4คำถาม คำถามแรกเขาถามว่าทำไมถึงไปประเทศอเมริกาไปทำอะไรที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ข้อ2ก็คือทำไมถึงอยากไปเป็นออแพร์ที่นั่น ในช่วงระหว่างเนี้ยนายก็เล่าไปว่าแบบเป็นครูแล้วใช่ไหมคะเขามันถามย้ำว่าแบบเออเป็นครูเหรอนายก็โอเคตอบ เขาก็ถามอีกว่าเราเรียนจบอะไรมา แล้วก็คำถามสุดท้ายก็คือแผนกลับคือยังไงบ้าง
อืม
ก็คือเป๊ะตามที่โดน brief รู้แบบเป๊ะแบบคำถามล็อกมงมาก
ค่ะ ค่ะโอเคยินดีด้วยมากๆสำหรับที่เราได้มีโอกาสผ่านแล้วก็เข้าร่วมโครงการออแพร์เนาะนะคะเราเป็นหนึ่งในออแพร์เพื่อนออแพร์ที่ออนไลน์แป๊บเดียวนะคะเร็วมากแล้วก็ผ่านวีซ่าในรอบแรกเลยขอบคุณน้องนัสมากๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ตั้งใจทำเอกสารแล้วก็หวังว่าเราจะเข้าร่วมโครงการได้ราบรื่นเนาะมีความสุขสนุกกับโครงการนะคะท้ายที่สุดเลยฝากถึงเพื่อนๆหน่อยอันดับแรกเลยคนที่กำลังตัดสินใจจะเข้าร่วมโครงการออแพร์ลำดับที่2คือคนที่ออนไลน์นานแล้วเขาอาจจะมีความท้อใจเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะให้กำลังใจนิดนึงหรือว่ามีอะไรจะฝากเป็นทริคของเราส่วนตัวค่ะ
ใช่ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่านาดาเหมือนก็ได้มีการอัปเดตลงในช่องทางโซเชียลของตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าตัวเองเข้าร่วมโครงการนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนเพื่อนๆก็คือรู้ว่าโอเคนะจะไปที่นี่แล้วพอหลังจากนั้นสัมภาษณ์วีซ่าผ่านเพื่อนๆทักมาค่อนข้างเยอะเพื่อนที่เป็นครูเพื่อนแบบอะไรเงี้ยทักมาค่อนข้างเยอะว่าแบบโอเคอะไรยังไง
อืม
process อะไรยังไงอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราอะมีใจที่อยากที่จะไปที่นู่นแต่เรากำลังหาช่องทางหรือหาทางที่แบบว่าโอเคมันจะ match กับการที่เรียนครูด้วยหรือว่าการที่ออกไปหาประสบการณ์ด้วยนายคิดว่า aupair เป็นช่องทางที่ดีเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเนื่องจากมันเป็นโครงการที่ได้รับค่าสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะมันก็เลยค่อนข้างถูกซึ่งเหมาะมากๆกับเด็กที่เพิ่งเรียนจบแบบเราอะที่จะได้รับโอกาสเนี่ยในการไปเปิดโลกใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะสำหรับใครที่ลังเลอยู่นะอยากให้มาด้วยใจแรกก่อนคือใจที่อยากจะมาแล้วก็ใจที่อยากที่จะทำเข้าร่วมจริงๆอะถ้ามีใจแค่ตรงเนี้ยแนทว่าทุกอย่างอะโฟล์ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยู่ใน process การทำเอกสารหรือว่าการรอวีซ่าการรอ host อะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องกังวลอยากให้ปล่อยชิลไปเลยเมื่อมันถึงเวลาของเราอ่ะมันก็จะเป็นเวลาของเราเองเราไม่ต้องกังวลรีบร้อนหรือว่าอุ้ยทำไมช้าทำไมเงี้ยนายเชื่อว่ามันจะมีช่วงเวลาของเรา ถ้ามันจะมาคือดีดนิ้วแล้วมาเลย
ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องแนสมากนะคะสำหรับการรีวิวเนาะประสบการณ์นะคะหลังจากที่เราได้เริ่มต้นทำเอกสารมานะคะก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณน้องแนสมากนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ